สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมาหน้านี้ก็ต้องมาเปิดแพ็คตามล่าหาฟีเจอร์กันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นสองแพ็คที่ผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับหนึ่งเลยก็คือแพ็คทีมรักของผมนะครับก็คือแพ็ค ARSENAL แพ็ค ARSENAL นะครับที่ผมมีแล้วนะผมจะบอกไว้ก่อนว่า โอบาผมมีแล้วนะครับแล้วก็ลากาเนี่ยผมก็มีนะครับเลโน่ผมก็มีแล้วเหมือนกันรวมไปถึงดาวิดลุยผมก็มีแล้ว แต่ที่สำคัญครับปาเตผมก็มีแล้วซึ่งห้าตัวแรกเนี่ยผมมีหมดแล้วในทีมนะครับแต่สามตัวที่เหลือครับอย่างเช่นบุกโยซาก้าอย่างเงี้ยอ่าไม่ว่าจะเป็นร็อบโฮดิ้งนะครับแล้วก็สมิธโรที่เป็นบอลทอง สามคนนี้ที่ผมเอ่ยมาหลังสุดนะผมยังไม่มี เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้แพ็คนี้ ARSENAL ผมขอเจ๊งเจ๊งแบบยับยับในที่นี้คือต้องได้สมิธโรตัวสุดท้ายรองสุดท้ายเป็นร็อบโฮดิ้งครับและก็เป็นบุกโยซาก้าถึงจะสมหวังนะครับและก็แพ็คอีกหนึ่งแพ็คจะเป็นแพ็ค LIVERPOOL นะครับแพ็คลิเวอร์เนี่ยที่ผมต้องการมากที่สุดเลยนะครับก็คือด้านของโรเบอร์สัน เป็นแบ็คที่ผมโคตรชอบมากๆในนักเตะ LIVERPOOL เลยนะครับและก็ตัวที่ผมมีแล้วนะครับจะมีอดิซอนเนี่ยผมมีแล้วนะครับแล้วก็ เฮนเดอร์สันเนี่ยยังไม่มี นะครับเป็นเวนาดุมเนี่ยผมมีแล้วนะครับสองคนแล้วก็เคอร์ติสโจนสามคนนะครับที่มีเฮ้ยเคอร์ติสโจน มันเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วเหรอเพราะว่าตัวที่แล้วนะครับผมเปิดได้น่าจะเป็นปีกซ้ายนะถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณนี้ครับขอโรเบอร์สันก่อนเดี๋ยวไปเปิดแพ็คทีมรักก่อนมักจะได้ดีนะถ้าเปิดแพ็คทีมรักครับ ขอละคุณผู้ชมคลิปนี้ขอสักอ่าแปดสิบหกไลค์แล้วกันนะครับขอสักแปดสิบหกไลค์เพราะว่าบุกโยซาก้าเริ่มที่แปดสิบหกมาครับสาม สองจัดไป ขอเท้าซ้ายเบอร์เจ็ดผิวคล้ำๆก่อนผิวคล้ำๆเบอร์เจ็ดไม่ก็บอลทองไปเลย นะครับขอหน่อยครับคุณผู้ชม แล้ว โอ้โหเท้าขวาว่ะเบอร์ยี่สิบกว่าเนี่ยดาวิดลุยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมใจแบบ เสียวมากเลยที่แบบจะไม่ได้นะ คือแพ็ค ARSENAL มาทั้งทีอ่ะคุณผู้ชมแล้วแบบ ต้องได้อ่ะคือถ้าไม่ได้เนี่ยคือไม่ได้เสริมทัพเลยนะ คือฟีเจอร์ที่มีในทีมเนี่ยมันต้องการเสริมทัพเว้ย เข้าใจกันหน่อย นะครับกดดูก่อนกดดู stat ก่อน โอเค เลื่อนลงมา สาม สอง จัดไปสมิธโร ขอแบบเจ๋งๆนะบอลทอง นะขอละคุณผู้ชมนะโคนามิ อยากได้มาเสริมทัพเอาจริง โหแล้วเท้าขวาด้วยคุณผู้ชมไม่ใช่แล้วล่ะกะโอโอบาเมยอง โอบาเมยังนั่นแหละ โอ้โห โคตรเซ็งอ่ะคุณผู้ชมผมเซ็งจริง มาครับครั้งสุดท้าย ไป ไม่ลุ้นแล้ว โอ้โหดวงคนเรามันจะไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมดูดิ เหลือเชื่อมาฮะแล้ว นั่นไงดาวิดลุยอ่ะ ดูดิคุณผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวผมเข้าไอดีไก่ไปเล่นดีกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ เข้าไปเล่นดีลองเติมเติมเข้าดีลองเปิดดีกว่า นะครับไอดีหลักแบบ เสียดายจัดอะจริงดิดิ ดาวิดลุยสองคนน่ะโอบายหนึ่งคน มันจะอะไรขนาดนั้นครับไอดีหลัก มาแพ็คลิเวอร์กดเลยนะครับ อารมณ์บอดจอยแล้วเนี่ยครับโคตรเจ๋งจริง มาต่อครับ แล้ว ลิเวอร์เท้าขวาเบอร์ห้าเป็นเวนาดุมผมก็มีแล้วดูดิ ดูดิคุณผู้ชม ดูดวงสิครับ คือเกินไปอ่ะจริงๆเกินไปจริงๆเว้ย ไปต่อครับโคตรเซ็งเลยนะ คลิปนี้ฮะใครเป็นแบบผมบ้างกดห้ามานะ มาต่อเนื่องครับขอโรเบอร์สันมาปลอบใจก็ยังดีเท้าซ้ายนะ ขอมาปลอบใจหน่อยโรเบอร์สัน นะครับ แล้ว โอเคเป็นดีวอกโอริกี้นะเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับรู้เลยนะครับเป็นมหาเทพ โอริกี้ก็ได้อยู่ แต่ผมอยากได้บุกโยซาก้าอย่างเงี้ยสมิธโรอย่างเงี้ย ไม่มาให้ นะครับแต่ก็ได้อยู่นะโอริกี้นะครับไว้ไว้เล่นลง ranking ทำคอนเทนต์นะฮะมา ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย แล้วขอโรเบอร์สันได้ไหม นะครับผิดหวังกับแพ็ค ARSENAL มากๆเลยนะครับ แล้ว เท้าขวาอย่าบอกโอริกี้ซ้ำนะ นั่นไงคุณผู้ชม บอกไว้เลยว่าแพ็คนี้โคตรสุดอีกแล้วครับ เดี๋ยว น่าจะมีอีกคลิปหนึ่งนะเพราะว่าผมอยากเปิด ไอ ดี รองหรือว่า ไอ ดี ที่แบบเอาไว้เปิดเล่นๆนะ เดี๋ยวผมค่อยเติมเข้า ไอ ดี รองแล้วกัน นะครับผิดหวังมากเลยสำหรับสองแพ็คนี้ นะครับได้มาเสริมทัพแค่คนเดียวอ่ะก็คือโอริกี้เท่านั้นน่ะ คือเป็นแพ็คที่ เสียใจจัดอ่ะเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝาก Subscribe ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ